งูอื้อเลย
อ่ะวันนี้เรามาต่อกันนะครับกับรถเจ้าแกะ ให้มันจบวันนี้นะฮะ อ่ะมาช่างใหญ่
อยู่ยิงนะพี่
เบนซ์เล่นอะไรป้งปังป้งปัง
พี่ประดา
โอ้ เสียงดังปึ้งตกใจเลยเมื่อกี้นี่
กำลังกินข้าวอยู่แบบสำลักอะพี่
คิดว่ามีคนมาลอบทำร้าย
เดี๋ยวยิงเองพี่เดี๋ยวยิงเอง
อ่ะแกะเลยครับ เอาหน้ากากออกมา
มาดานมาเดี๋ยวจะยิงหน้าบ้านพี่ทุกวันเลยจริงๆไอ้ปุ้งปังปังแล้วกินข้าวอยู่ สำลักอ่ะ
สวยอะไรนี่เนาะ
ครับผมประเทศไทย
โอ้นิ่มมือด้วย
อันนี้งานคืองานงานอ้วนกัน จงกุ๊กกิ๊ก
โป้งป้างโป้งป้างเอ้ย เจ้าเบนซ์นี่ไม่ได้เลย
เยี่ยงครับเยี่ยง
อะไรนะ เยี่ยมไหม อะไรคือเยี่ยม
ดังดี
ดังดีใช่ไหม
อารมณ์ดี
มาเอามานี่อ๋อมีกิฟต์เดี๋ยวเนาะ
ใช่
เจ้าแกะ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  แกะว่าจะเอารถยายมันมาใส่ไอ้
อะไร
ขอบล้อ ว่าจะเอารถยายมาใส่ขอบล้อ
ไม่ของเกิดของยาย แต่ยายไม่ด่าเนี่ย
แกะเดี๋ยวโดน
กายเกิด ตู้ น้องการข้าวอยู่
อ่ะใส่เลยกัน
เอานี่ง่ายหน่อย งงกัน
สวยอยู่เนาะ
สวยมีตะแกรงด้วย
อ่ะ ใส่มา เจ้าแกะเจ้าแกะ
แกะสมชื่อ
แกะสมชื่อ
ไอ้ยังไงอีกเด้อ
เดี๋ยวยิงปืนก่อน
เออยังไม่เอา ฉันจะอยู่ตรงนี้
ไปจัดการดบให้ใคร
เออเอางี้กันเจให้เขา จะเอ๋ เขาไปไหนอ่ะ
ซักไปไหนก็ได้ตัวแล้วอีกยากเลยมั้งพี่
สวยเหมือนกันเนาะตานะ เนาะ
ครับตัดกับเด้ง
สวย แคปรานะฮะตัวนี้เป็นเคฟล่า 5D เป็นพลาสติกนะครับ
เดี๋ยวพ่อไปด้วย
พ่อ
ยังไม่เขาไว้ของงานลูก
ตรงนี้
ด้วย
เป็นน็อตแบบนี้บ่
ใช่ครับ
นี่
มันจะมีตัวหนึ่ง
นี่
แล้วเป็นรถไอ้จะไปหมด
นกเอ๋ยนกน้อย
ต้องแน่นมากหรอกตา แค่พออยู่พอ เมื่อคืนไปถามดิไปถามว่ารถอยู่ไหน <laughs> เมื่อคืนรถจอดอยู่ที่ร้าน อันนี้แน่นหรือยังตาลเอาแน่นไหม พอ เอาใส่นั่นไปปล่องแฮนด์ผ่าเลยผ่าทิ้งเลย ผ่าเลย ผ่าเลย ต้องเก็บไว้หรอก <coughs> จะแกะนะฮะแม่ เมื่อเช้าก่อนไปโรงเรียนนะครับมาสั่งนะครับ บอกน้ารีบใส่ให้เด้อวันนี้จะรถกลับบ้านแล้ว เมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับไปตามที่บ้านเลยนะครับเมื่อคืนตอนหัวค่ำทุ่มหนึ่ง
อยู่นานแล้ว
บอกรถแกะอยู่ไหน รถแกะอยู่ที่ร้าน นั่งรอตั้ง6 โมงแล้วไม่ยอมมาเอา
ยิงแกะนี่ก็ยิงวัวด้วย
ชุด
โอ
ใส่มา
้
อันรู้ใหญ่ เออ
ฝากไว้
นี่ มันจะเล็กตาล โอ้สวยของเขาอยู่ ว่าลายประเทศไทยด้วย เข้าไหม
น้ำมัน ต่อเลย
อันนี้โดนัทนะครับมีโดนัทรองแฮนด์รองมือด้วยนะครับ
ประเทศไทย
เสร็จเรียบร้อยนะครับปิดติ๊กเกอร์ให้แกะไหมนี่ ให้มาก่อนเนาะ ไม่ติ๊กเกอร์ทอเรซิ่งอ่ะนะเอานั้นมาดู ติ๊กเกอร์เนี่ยปิดให้ไหม
กินเลย
เดี๋ยวให้เจ้าของมันมาก่อนเดี๋ยวกลัวมันไม่ปิด
เราเจ้าของก่อน
เรียบร้อยเดี๋ยวเช็ดให้หน่อย
เขาติด
เจ้าของมันยิ่งแต่
กิ๊ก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 
ดีนะไอ้ตามไม่เกิด
ไฟตัวนี้นะครับผมต่อแบบปิดเปิดได้นะครับ ปั๊บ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 ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องก็ได้นะฮะ ต่อแบบรถรุ่นใหม่ เรียบร้อยนะครับ วันนี้ไม่ต้องเอาเข้าบ้านเด้อให้เขามาเอาเอง
โอ้
คอยดูนะครับว่า หลังจากนี้ไปจะใช้กี่วันนะครับและจะเอามาทำอะไรอีก จะให้ใส่ตัวไหน
ลองเล่นลองเล่น
อะไรชิ้นไหนของแต่งแบบไหนนะฮะสำหรับเจ้าแกะ
ลองเล่น เลยนะยึดแล้ว
ตันอะไรเก่าอะไรเก่าแกะมายัง
เอาไปแล้วครับ
ใครเป็นคนเมา
เดี๋ยวรถ ไอ้เกดพาเพื่อนมาเอา รถใส่รถ เราเก็บเข้าบ้านก่อน เพราะมันเต็มเลย
อ่ะโอเค อ่ะก็ มีอะไรใหม่ๆนะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ สวยนะเนาะ
สวย
เขาถ่ายของเขาอยู่
มีไอ้ บอลด้วย